สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเด้อครับผม วันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับเพื่อนๆได้มีโอกาสที่จะทำกับข้าวนะครับ มาสู่เพื่อนๆนะครับได้ ชิมด้วยกันนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็ได้ปลานิลมานะครับก็จะทำเมนูลาบปลานิลนะครับ ให้เพื่อนๆได้ ชิมด้วยกันนะครับเพื่อนๆเรามาดูเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบกันเลยนะครับเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็น ปลานิลนะครับปลานิลสดนะครับ ที่เรา เลาะเอาแต่เนื้อนะครับแล่เอาแต่เนื้อแล้วก็หั่นชิ้นไว้นะครับเอาไว้ ไปลวกนะครับเพื่อนๆแล้วก็ที่เห็นอยู่ ถัดไปนั้นก็เป็น กระดูกนะครับกระดูกก้างปลานะครับที่เรา เลาะออกมานะครับเอาไว้ ไปต้มน้ำซุปนะครับเพื่อนๆสำหรับเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงของเราก็ มีนะครับ ผักชีใบเลื่อยนะครับตะไคร้นะครับหอมหัวแดงนะครับใบมะกรูดนะครับใส่ตอน ต้มกระดูกนะครับแล้วก็มีพริกขี้หนูสวนนะครับ แล้วก็มีพริกจินดานะครับอันนี้วัตถุดิบ หรือเครื่องปรุงนะครับ ผักต่างๆเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะครับ ใส่มากใส่น้อยนะครับอันนี้ส่วนที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็ มี ตามที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ สำหรับเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงนะครับ ก็มีน้ำปลานะครับ ผงปรุงรสนะครับ ง่ายๆเลยครับเพื่อนๆข้าวคั่วนะครับพอดีรีบก็ได้ข้าวคั่วนะครับจากร้านมานะครับสดๆเหมือนกันนะครับแล้วก็พริกผงนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับเพื่อนๆสำหรับ ลาบปลานิลที่ผมจะทำต่อไปนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ชิมนะ ก็จะเป็นการทำแบบสูตรง่ายๆนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆทำทานเองได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆต่อไปเราก็จะมาเตรียมนะครับ วัตถุดิบนะครับวันนี้ก็จะเป็นผักชีใบเลื่อยนะครับเพื่อนๆผักชีใบเลื่อยเราก็ซอยได้เลยนะครับเพื่อนๆซอยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มี ผักชีนะครับ หัวต้นหอมนะครับ ก็สามารถใส่ได้ตามใจชอบนะครับ แต่สำหรับผมนะครับวันนี้ก็ เอาที่เราปลูกนะครับ พอดี มีผักชีใบเลื่อยพอดีนะครับเพื่อน ก็ เอาตามที่เราสะดวกนะครับเพื่อนๆโอเคอันนี้ก็ผักชีใบเลื่อยไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหอมนะครับ หอมซอยนะครับเพื่อน นะครับ การเข้าครัวนะครับเป็นการทำอาหารนะครับที่ให้มีความสุขนั้นนะครับ จะทำให้เพื่อนๆมีความสุขนั้นนะครับเพื่อนเอาที่เราสะดวกนะครับ เอาที่เราทำแล้วมีความสุขนะครับ ปรุงได้ตามใจชอบอย่างเงี้ยครับเพื่อน สำหรับผม ทำแล้ว ได้ปรุงรสตามใจนั่นคือความสุขของการทำอาหารของผมแล้วนะครับเพื่อน ผิดถือค่อยว่านะครับแซ่บบ่แซ่บก็ปรุงเอานะครับเพื่อนๆอย่างที่บอกเนาะนะครับบ่มีอย่าง ที่จะเป็นสูตรตายตัวนะครับอันนี้ก็เป็นตะไคร้นะครับ ตะไคร้แล้วแต่คนชอบเหมือนกันนะครับเพื่อนๆโอ้อันนี้แก่ไปนิดนึงนะครับแต่ก็ โอเคครับใช้ได้ ครับ เอาไว้ก่อนนะครับ คือ วัตถุดิบนะครับเอาที่เราหาง่ายหาสะดวกนะครับเพื่อนๆการทำอาหารนะครับ อันนี้ซอยตะไคร้นะครับเพื่อนๆ ตะไคร้ก็จะช่วย กลิ่นคาวนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับเพื่อนๆซอยหนาซอยบางนะครับหรือว่าใส่มากใส่น้อยหรือไม่ใส่เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ พื้นที่นะครับแล้วแต่พื้นถิ่นด้วยนะ แต่ก็ อยากให้เพื่อนๆได้ลองชิมนะครับสูตรนี้นะครับ ผมจะใส่ตะไคร้ไป2หัวนะครับ ผมจะซอยบางเลยนะครับเพื่อนๆซอยบางเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ ซอยบางนะครับจะได้ ทานง่ายนะครับเพราะว่าตะไคร้นะครับบางครั้งเนี่ย ถ้าเราไปซื้อตลาดหรือ เอามาจากที่อื่นบางที เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะแก่มากเท่าไหร่นะครับเหนียวอย่างเงี้ย เป็นเสี้ยนเยอะมี เสี้ยนเยอะนะครับอันนี้ผมปลูกเองนะครับก็ เอาแต่หัวหัวมานะครับ อย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆทำอาหารทำให้มีความสุขก็คือทำ เราปรุงตามใจตัวเองครับ มีบางสูตรนะครับเขาก็ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับลาบปลานิลนะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบอีกนะครับเพื่อน ง่ายเลยครับ ง่ายๆเนาะ ครับ การทำอาหารง่ายๆนะครับต่อไปนะครับผมก็จะซอยนะครับพริก ขี้หนูสวน คือ ต้นนี้นะครับปลูกไว้หลายปีแล้วนะครับ ก็ได้กินอยู่ตลอดนะครับ ใส่พริกจินดาด้วยก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆคนไหนชอบเผ็ดไม่เผ็ดนะครับแล้วก็ปริมาณนะครับปริมาณปลา เยอะนะครับเท่าไหร่นะครับสำหรับตะไคร้ที่เหลือ1หัวนะครับแล้วก็ใบมะกรูดนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้สำหรับการ รวนนะครับหรือลวกพอสุกนะครับ สำหรับ เนื้อปลาที่เตรียมไว้นะครับ เพื่อจะให้เขาลดกลิ่นคาวลงนะครับเพื่อนอันนี้ก็ สุดแท้แต่เพื่อนๆจะสะดวกกันครับเดี๋ยวซอยพริกขี้หนูสวนลงไปครับ พริกขี้หนูสวนของผมเนี่ยก็เผ็ดจี๊ดเอาเรื่องกันครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ พอดีชอบทำอาหารนะครับแต่ก็ ทำ ก็คือยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีความสุขมากนะครับเวลาได้ทำอาหารก็จะรู้สึกว่าตัวเองได้ปรุงได้ตามใจตัวเองนะครับ ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆทำอาหารอย่างมีความสุขนะครับก็เพียงพอแล้วนะครับ รสชาติเราก็ปรุงแต่งเอานะครับมี น้ำพริกน้ำปลาผงชูรสอะไรพวกนี้ครับเราก็แต่งเอาได้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ โอเคพริกได้แล้วนะครับเผ็ดเอาเรื่องนะเนี่ย โอเคครับ โอเค เดี๋ยวก็ ขั้นตอนต่อไปเรา จะซอย ขอไปครับ จะปะมะนาวไว้นะครับโอ้น้ำฉ่ำๆเลยนะครับเพื่อนๆน้ำฉ่ำๆโอเคครับเตรียมไว้ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วนะครับในน้ำก็จะมีใบมะกรูดกับตะไคร้นะครับผมก็ได้เติมเกลือเข้าไปนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆเกลือก็จะช่วยดับคาวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปลวกปลานิลกันเลยนะครับ ครับก็นำปลานิลนะครับที่เรา แล่ไว้นะครับเลาะไว้นะครับก็เอาไป ลวกได้เลยครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งคนนะครับ ทิ้งลงเลยนะครับ แบบนี้นะครับอันนี้คือ เราทิ้งปลานิลลงไปแล้วนะครับทิ้งลงไปลวกแล้วนะครับเพื่อนๆก็รอน้ำเดือดนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องคนนะครับอันนี้ ครับเพื่อนๆตอนนี้น้ำที่เราลวกนะครับเนื้อปลาก็สุกแล้วนะครับสำหรับผมก็จะตักเอาน้ำ ฟองนะครับออกไปทิ้งนะครับก็จะได้น้ำที่ใสๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นปลานิลนะครับที่เราลวกสุกแล้วนะครับแล้วก็ทิ้งให้สะเด็ดน้ำนะครับกรอง เอาน้ำออกนะครับ วันนี้เดี๋ยว ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆพอดีนะครับไปได้หอมแบงนะครับหอม ต้นหอมนะครับมาจาก กระถางหน้าบ้านนะครับก็จะนำมาใส่ด้วยนะครับ ลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับเดี๋ยวเรามาซอย เอาไว้ ใส่นะครับกันเลยครับ ซอย พอประมาณนะครับเพื่อนๆไม่ต้องละเอียดเกินไปไม่ต้องยาวเกินไปนะครับ พอดีเดินไปเจ พอดีครับ ต้นหอม พอดีเลยครับเพื่อนๆ ต้นหอมเราปลูกเองครับ ใส่ได้ตามใจชอบเลยครับ อันนี้ก็ ขอใส่ลงไป นิดหน่อย เยอะหน่อยนะครับเพื่อนๆ โอเค ต่อไปเราก็เริ่มขั้นตอนการปรุงได้เลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เอาเนื้อปลานะครับที่เรารวนไว้แล้วนะครับ ลงมา ใส่นะครับ ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ ทำการ ยีบสักหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับ ได้หมดนะครับเพื่อนๆ เราทำกินเองนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับผมก็ชอบเนื้อ ที่มี ชิ้นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับที่ผมจะใส่ลงไปนะครับ ก็คือเครื่องปรุงก็คือ บีบมะนาวลงไปก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่เลยมะนาว มะนาวนะครับอย่างแรก มะนาวจะบีบลงไป ก่อนเพื่อนนะครับ แล้วก็ คนก่อนเลยนะครับ คนก่อนนะครับ มะนาวเราใส่ตามทีหลังอีกก็ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วแต่ตามชอบเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น น้ำปลานะครับเพื่อนๆ น้ำปลาก็ใส่ไป หน่อยครับ โอเค หน่อย ต่อไปก็เป็นผงปรุงรสนะครับ ผงปรุงรสก็ใส่ หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะครับเพื่อน แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ แล้วก็คนสักนิดนึงครับ โอเค คนสักนิดนึง โอ้โห เริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว โอเคครับ คนคนนะครับ ครับเพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็นพริกผงนะครับ พริกผงก็ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบอีกนั่นแหละ ผมก็ใส่ประมาณ ครึ่งทัพพีนะครับ ปกติแล้ว บางพันนะครับ บาง ถุงอ่ะ บางหรือว่าพริกผงบางที่ เขาจะไม่ค่อยเผ็ดนะครับเพื่อนๆ เริ่มมีสีสันขึ้นมาแล้วนะครับ ลาบปลา เครื่องปรุงตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วก็ ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับ หอมแล้วหอมแล้ว หอมแล้วครับเพื่อนๆหอมมากเลยครับ พอเราคนเสร็จแล้วนะครับเราก็เริ่มใส่ วัตถุดิบนะครับก็มี ผักชีใบเลื่อยนะครับ หัวหอมนะครับตะไคร้ลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ นี่เพื่อน หน้าตานะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็น หัวหอมซอยนะครับที่เตรียมไว้นะครับใส่ลงไป เลยนะครับเพื่อนๆนี่เลยครับ แล้วก็คนได้นะครับเพื่อนๆคนได้เลยครับ หน้าตาสีสันออกมาแล้วนะครับ น่าทานทีเดียวนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ดูอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ แซ่บครับ ลาบปลานะครับเพื่อนๆลาบปลานิลนะครับเดี๋ยว เราไปชิมด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆตอนนี้ลาบปลาของเราก็เสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับหน้าตานะครับน่าทานมากเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ ไม่ชอบกินเผ็ดนะครับก็ อาจจะใส่พริกน้อยลงไปนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบกินเผ็ดก็เติมพริกลงไปได้อีกนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราจะมาทานกับ ผักนะครับ หลายอย่างเลยนะครับเพื่อนๆก็มี ลิ้นฟ้านะครับหรือต้น ลูกเพกานะครับก็มีสลัดนะครับมี แตงกวานะครับมีมะเขือนะครับมีสะระแหน่นะครับแล้วก็ มียอดผักกระถินนะครับ แล้วก็จะมีลูกโดดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ น่าทานไหมครับเพื่อนๆสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ต้อง ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับและก็ติดตามนะครับการทำอาหารบ้านๆนะครับอาหารประจำพื้นถิ่นนะครับ ของผมนะครับสำหรับ เพื่อนๆท่านใดที่มีข้อแนะนำติชมนะครับก็ ช่วยแนะนำติชม ใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ มาทานมาชิมด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับมองมุมใหม่กับPrasert Thวันนี้นำเสนออาหารก็ลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมสวัสดีครับ